สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ ทำคลิปแล้วคลิปใช้ไม่ได้ ตอนที่ไปเที่ยวพังงานะคะ ก็นั่งเรือหางยาวไปเนาะ จาก จากฝั่งไป ที่เกาะที่เขาตะปู ก็ไกลอยู่นะคะ แล้วเวลานั่งเรือลมก็พัด ลมพัดแรง อ่า เรือแล่นไปลมก็พัด โทรศัพท์ก็จะ อย่างเงี้ยค่ะ สั่น แต่ว่าตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่นั่งเรือหางยาว แล้วเราก็กลัว แล้ว ถ่ายถ่ายคลิปไปก็กล้องก็สั่นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเป็นธรรมชาติเนาะ แรงปะทะของลม แต่ว่าโดยสัญชาตญาณพอสักพักหนึ่งก็หลายคลิปเลยนะคะ ครึ่งต่อครึ่งเลย ประมาณสิบกว่าคลิปค่ะ Lunee ถึงได้มาจับโทรศัพท์ ให้ให้โทรศัพท์นิ่ง สัญชาตญาณเนาะคนทำคลิป หลังจากที่จับประคองมือประคองโทรศัพท์ คลิปถึงถึงใช้ได้แต่ว่าจนจนจบทริปนะคะ คือ <coughs> ไปเขาตะปูเกาะปันหยี ไปหลายที่ แต่ว่า คลิปที่ ภาพสั่นสั่นไหวน่ะ เยอะมากครึ่งต่อครึ่งสิบกว่าคลิปนะคะ เสียดายมากรุ่นนี้ก็แก้ไขไม่ได้ก็จำเป็นต้องลบบางส่วนออกไป ก็มาแชร์ประสบการณ์ ว่า <coughs> เราไม่ได้ใช้กล้องกันสั่นเนาะ <laughs> ก็ใช้วิธีใช้มือนี่แหละ ประคองประคองกล้องเอาไว้ ไม่ไม่ให้สั่น อยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ บางครั้งลมแรงมาก ไม่ไม่ใช่บางครั้งค่ะ เวลาออกไปทำคลิปข้างนอก เวลาไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้ประสบการณ์จากการไปเที่ยว ไปเที่ยวพังงา ประคองมือประคองมือหนึ่งประคองเอาไว้ แต่ถ้าเราใช้วิธีใช้ใช้มือกำโทรศัพท์อย่างนี้นะคะ จะไม่มีปัญหาเนาะ คนคนที่ทำคลิป จะจะรู้เนาะ ก็แชร์ประสบการณ์ค่ะ คนรักการทำคลิป รักจริงๆ ไปไหนก็ช่างทำอะไรก็ช่างตื่นเช้ามาต้องถือโทรศัพท์ คิดคิดแล้วว่าคิดคอนเทนต์ว่าวันนี้ฉันจะทำอะไร จะพูดอะไร ลงช่องของเรา ก็มาแชร์ประสบการณ์กันค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ